โครงการประชารัฐร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า สามารถควบคุม เฝ้าระวัง ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า โดยประสบความสำเร็จในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลลำพญา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม
องค์การบริหารส่วนตำบลลำพญานะคะ ได้ดำเนินการในเรื่องของโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ซึ่งท่านมีพระราชประสงค์ที่จะให้โรคนี้นะคะ หมดไปจากประเทศไทย เป็นไปตามนโยบายของ ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็ โอ ไอ อี ค่ะ สุนัขแมวในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลลำพญาเนี่ยจะได้รับการขึ้นทะเบียนฐานข้อมูลโรคพิษสุนัขบ้าหนึ่งเดียว รวมแล้ว หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ตัว เราก็จะนำฐานข้อมูลเนี่ยมาฉีดวัคซีนให้ครบถ้วน ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลลำพญา เป็นท้องถิ่นที่ปศุสัตว์อำเภอให้อยู่ในระดับเกรด เอ เนื่องจากไม่ได้พบการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้ามาหลายปีแล้วค่ะ
คืออสมต้องคอยสอดส่องอะค่ะให้ความรู้ให้เขาตระหนักว่าถ้าเราดูแลและฉีดวัคซีนทุกปีก็จะปลอดภัยจากโรคของพิษสุนัขบ้าค่ะ
ก็ดีใจนะครับ น้องๆอสมก็มาดูแลจัดการให้มาฉีดยาให้ที่บ้านเลย ก็สะดวกขึ้นเยอะครับ
ขอบคุณอสม อปต ที่มาดูแลมาทำหมันให้แล้วก็มาฉีดยาไม่เป็นโรคสุนัขบ้าทุกตัวจ้ะ
เมื่อชุมชนตระหนักถึงปัญหาและมีความรู้ที่ถูกต้อง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผลประโยชน์ มีจิตสำนึก ความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม สังคมก็ปลอดภัย